10 เรื่องน่ารู้เกี่ยวกับดวงจันทร์ของเราตอนที่ 1 ครับ ชื่นชอบพี่หลามติดตามพี่หลามได้ 3 ช่องครับ ช่องแรกคือล้ำหน้าโชว์นะครับ มีข่าวไอทีให้คุณดูทุกวัน วันเสาร์จะเป็นโลกเทคโนโลยีในอดีต และวันอาทิตย์จะเป็นพอดชาร์กเวอร์ชันใหม่ ส่วนใครชอบเรื่องรถนะครับ ก็ไปติดตามได้ที่ช่องขับรถดีๆ มีพี่หลามกับพี่เอ แล้วก็มีน้องศิลป์ด้วยนะครับ มาทำคอนเทนต์เรื่องรถสนุกๆ ให้คุณได้ติดตามกัน แล้วถ้าคุณชอบเรื่องราวเกี่ยวกับอวกาศก็ต้องช่องนี้เลย เรื่องเล่าอวกาศ เนื้อหาเกี่ยวกับอวกาศทั้งหมดจะย้ายมาอยู่ที่ช่องนี้ แล้วได้ดูทุกวันด้วย ติดตามทั้ง 3 ช่องเลยนะครับ เว็บไซต์ space.com นะครับเขาได้ ทำบทความที่เป็นเรื่องน่ารู้เกี่ยวกับดวงจันทร์นะครับ คือทุกวันนี้เนี่ย เราน่าจะรู้จักดวงจันทร์เราเยอะขึ้น เพราะว่าเราก็เคยส่งมนุษย์อวกาศไปอยู่บนดวงจันทร์มาแล้ว ไปลงดวงจันทร์มาแล้วนะครับ แล้วเราก็กำลังจะไปอีกนะครับ แต่ทุกครั้งที่ไป หรือไม่ว่าจะเป็น 50 ปีผ่านไป การกลับไปดวงจันทร์อีกครั้งหนึ่งเราก็ได้ความรู้ใหม่ๆ เพิ่มขึ้นอีกเยอะนะครับ อย่างทุกวันนี้ล่าสุดเนี่ยนะฮะที่ทางจีนส่งยานอวกาศไปลงดวงจันทร์ แล้วก็สำรวจพื้นผิวดวงจันทร์ขึ้นมาเนี่ย เมื่อก่อนเราเคยคิดว่า ดวงจันทร์เนี่ยแห้งแล้งไม่มีน้ำเลยนะฮะ พอเราสำรวจภูมิประเทศของดวงจันทร์เนี่ยเราก็จะค้นพบว่ามันจะมีหลุมอุกกาบาตที่ข้างในหลุมเนี่ยยังมีน้ำแข็งอยู่ และน้ำแข็งเหล่านั้นก็อาจจะเอามาใช้งานได้ใช่ไหมครับเราเลยเคยคิดว่าถ้าเราอยากจะได้น้ำ ไม่ว่าจะเป็นไฮโดรเจนหรือว่าออกซิเจนจากน้ำแข็ง เราก็ต้องลงไปเอาในน้ำแข็งที่อยู่ในหลุมอุกกาบาตที่ไม่โดนแสง อาทิตย์ส่องเลยใช่ไหมครับ แต่กลายเป็นว่าทางจีนเนี่ยไปเจอว่าเฮ้ยเอาเข็มจิ้มลงไปในพื้นดินเนี่ยนะฮะ มีโมเลกุลของออกซิเจนอยู่ในพื้นดินด้วย นะครับแปลว่าอะไร อย่างที่น้องกรณ์บอกใน อะไรนะอวกาศคาดไม่ถึงอ่ะเขาบอกว่า ถ้า เอาดินจากดวงจันทร์ขึ้นมา1ตันเนี่ยนะฮะมาสกัดออกมาเนี่ย ในนั้นเนี่ยอาจจะได้น้ำ ถึง70กิโลกรัมเลยนะครับ แล้วก็เอามาแยกเป็นไฮโดรเจนกับออกซิเจนได้ด้วยโอ้ นะฮะเพราะฉะนั้นผมก็เลยไปรวบรวมมานะครับจากบทความของ Space.com นะครับว่า10 เรื่องน่ารู้นะครับวันนี้เรามาอัปเดตความรู้ที่เรามีต่อดวงจันทร์และก็เรื่องที่น่าทึ่งเกี่ยวกับดวงจันทร์แบ่งเป็น2ตอนตอนแรกนี้เอาไป5ข้อก่อน ข้อแรก ทฤษฎีการเกิดของดวงจันทร์เขาบอกว่าดวงจันทร์น่าจะเกิดจากการชนกันครั้งใหญ่นะครับอันนี้เป็นทฤษฎีที่ ได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวางนะครับบอกว่าในสมัยก่อนในยุคเริ่มต้นเนี่ยนะฮะที่ระบบสุริยะเราเริ่มก่อตัวขึ้นมานะฮะเรามีดาวเคราะห์มากกว่าจำนวนที่เรามีอยู่ทุกวันนี้นะครับเคยได้ยินมานะครับไม่แน่ใจเรื่องจำนวนนะครับเขาบอกว่าเรามีอยู่10กว่าดวงเลยนะเผลอๆมี20ดวงด้วยแล้วก็เกิดความวุ่นวายในช่วงแรกๆที่ดาวพฤหัสก็ไหลเข้ามาดาวเสาร์ก็ดึงดาวพฤหัสกลับไปสวิงไปสวิงมาดาวนู้นดาวนี้ก็ชนกัน เขาบอกว่ามีดาวเคราะห์ขนาดเท่าดาวอังคารเลย นะฮะชื่อว่าดาวเทียอาเป็นดาวเก่าแก่สมัยในยุคเริ่มต้น พุ่งเข้ามาชนโลก แล้วก็ส่วนหนึ่งก็แตกออกไปดาวเทียอาก็แตกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย รวมกับชิ้นส่วนบางส่วนของโลกที่แตกแหว่งออกไปด้วย แล้วก็เกิดสนาม ความโน้มถ่วงก่อตัวขึ้นมาแล้วก็หมุนกันจนกระทั่งกลายเป็นดวงจันทร์ลูกกลมๆนะครับ เศษซากส่วนใหญ่รวมกันจนกระทั่งกลายเป็นดวงจันทร์ในทุกวันนี้นะครับ สิ่งเหล่านี้เนี่ยได้รับการพิสูจน์ยืนยันจากโครงการอพอลโลที่เอามนุษย์อวกาศเนี่ยนะครับลงไปแล้วก็ไปเก็บชิ้นส่วนจากพื้นผิวบนดวงจันทร์กลับมาเนี่ยนะฮะ เป็นสิ่งหนึ่งที่ยืนยันได้ว่า ส่วนหนึ่งนะฮะ ชิ้นส่วนวัสดุที่อยู่บนพื้นผิวดวงจันทร์เนี่ยส่วนหนึ่งมีความแตกต่างจากบนโลกอย่างสิ้นเชิง อีกส่วนหนึ่งเหมือนกับบนโลกเลย ในพื้นที่ที่มันปะปนกันอยู่ ก็ไปสนับสนุนความคิดว่าดวงจันทร์อาจจะเกิดจากดาวดวงหนึ่งที่มาชนโลกแล้วก็แตก แล้วก็มีเศษส่วนของโลกที่ผสมออกไปด้วยแล้วก็ควบรวมกัน จึงทำให้มันมีความแตกต่างกันและมีความเหมือนกันในวัตถุดิบที่ปนกันอยู่ผสมออกมาเป็นดวงจันทร์จนถึงทุกวันนี้ ข้อ 2 ดวงจันทร์จะโคจรตามตำแหน่งครับเขาบอกว่าดวงจันทร์จะโคจรมาอยู่ในตำแหน่งใดขึ้นอยู่กับว่าดวงจันทร์โคจรมาใกล้โลกและดวงอาทิตย์มากน้อยแค่ไหนถ้าโลกโคจรมาอยู่ระหว่างดวงอาทิตย์และดวงจันทร์โดยตรง ดวงจันทร์ด้านที่หันเข้ามาหาโลกก็จะสว่างอย่างเต็มที่แล้วเราก็จะให้ได้เห็นดวงจันทร์เต็มดวงแต่ถ้าดวงจันทร์โคจรมาอยู่ระหว่างโลกกับดวงอาทิตย์นะฮะมาบังดวงอาทิตย์ด้านที่สว่างก็จะหันออกจากเราแล้วก็จะกลายเป็นด้านดวงจันทร์ดับซึ่งจะทำให้เรามองไม่เห็นกลายเป็นคืนเดือนมืด ระหว่างคืนเดือนมืดกับดวงจันทร์เต็มดวงดวงจันทร์จะมองเห็นส่วนต่างๆของดวงจันทร์ที่ส่องแสงมาจากโลกทำให้เกิดช่วงต่างๆของดวงจันทร์เช่น ถ้าดวงจันทร์อยู่ใกล้โลกมากจนกระทั่งมันมีขนาดขยายใหญ่มากขึ้นเขาจะเรียกว่าข้างขึ้น แต่ถ้าดวงจันทร์มีขนาดเล็กลงคือมันอยู่ไกลออกจากโลกออกไปนะครับ ก็จะเรียกว่าข้างแรมอ๋อข้างขึ้นกับข้างแรมเป็นอย่างนี้นี่เอง <laughs> นะฮะ นะฮะแล้ว ข้อ3ครับด้านมืดของดวงจันทร์ไม่ได้มืดจริงๆอันนี้เป็นความรู้ที่ผมเพิ่งรู้มาเมื่อประมาณ ครึ่งปีที่ผ่านมานะฮะ คือมันเป็นคำอธิบายที่ค่อนข้างยากนะฮะว่าดวงจันทร์เนี่ยหมุนรอบตัวเองเนี่ยนะฮะ1รอบ ประมาณ 28-30 วัน ในขณะที่ดวงจันทร์ก็หมุนรอบโลก ใช้เวลาเกือบเท่าๆกันเลย 28-30 วันเหมือนกัน มันก็เลยทำให้ดวงจันทร์เนี่ย หมุนแล้ว หันหน้าเข้ามาหาโลกอยู่ตลอดเวลา สังเกตไหมครับไม่ว่าคุณจะอยู่ประเทศไทยคุณจะอยู่สหรัฐอเมริกาหรือคุณจะอยู่ยุโรปบราซิลเม็กซิโก คุณถ่ายภาพดวงจันทร์มาคุณจะเห็นร่องรอยหรือรอยด่างรอยดำบนดวงจันทร์เนี่ยเหมือนกันหมด นะฮะจนผู้ผลิตโทรศัพท์มือถือเขาสามารถทำ template และให้คุณถ่ายดวงจันทร์แล้วเขาก็เอาดวงจันทร์ที่เขาทำเป็น template ไว้มาใส่ให้คุณได้ <laughs> อันนี้ยังไม่มีใครยืนยันนะแต่ทุกคนเชื่อว่ามันเป็นอย่างนั้นเพราะอะไร ยังไงดวงจันทร์มันก็เป็นทรงนี้อยู่ตลอดเวลามันหันด้านนี้อยู่ตลอดเวลา ผมก็เลยเข้าใจผิดว่าเอ๊ะอย่างนี้มันก็จะมีด้านหนึ่งของดวงจันทร์ตอนนั้นเรายังไม่เข้าใจการหมุนงี้เนาะ เราว่าอย่างนี้มันก็จะมีด้านหนึ่งที่ดวงจันทร์เนี่ยเป็นด้านมืดอยู่ตลอดเวลาซึ่งผมเข้าใจผิดเพราะว่าดวงอาทิตย์มันอยู่อย่างนี้โลกก็หมุนรอบไปมันก็จะต้องมีช่วงที่ดวงจันทร์รับแสงแล้วก็ดวงจันทร์ด้านนี้ก็รับแสงถูกไหมฮะ แสดงว่าคำว่าด้านมืดของดวงจันทร์เนี่ยนะฮะที่เราใช้เนี่ยนะฮะเราต้องใช้คำว่าด้านไกล เพราะเราจะเห็นดวงจันทร์ด้านหน้าอย่างเดียวด้านนี้อย่างเดียวอีกด้านหนึ่งเนี่ยเราจะไม่เคยเห็นเลยเพราะว่าเราจะต้องออกไปนอกโลกแล้วก็อยู่หลังดวงจันทร์อีกทีหนึ่งเราถึงจะเห็นด้านไกลของดวงจันทร์นะฮะถ้าจะเรียกด้านมืดของดวงจันทร์เขาจะเรียกตรงมุมที่เป็นทิศใต้ของดวงจันทร์ครับทิศใต้ของดวงจันทร์เนี่ยมันจะมีมุมหนึ่ง คือดวงแกนของดวงจันทร์มันก็อาจจะเอียงไม่ได้แบบตรงเด่นะฮะมันก็จะมีมุมหนึ่งที่มันไม่มีแสงอาทิตย์ส่องเลยอยู่ในหลุมอุกกาบาตด้วยนะโซนนั้นน่ะโซนด้านใต้เนี่ยมันจะมีอยู่มุมหนึ่งเป็นมุมเล็กๆที่แสงอาทิตย์ส่องไม่มีทางถึงไม่ว่าดวงจันทร์จะหมุนไปทางไหนจะพลิกด้านไหนไปก็ตามจะส่องไม่ถึงด้านนั้นแหละที่มีน้ำแข็งเกาะอยู่เป็นจำนวนมากแล้วเราก็คิดว่าถ้าเราจะไปใช้ทรัพยากรบนดวงจันทร์เราก็จะไปใช้ตรงบริเวณนั้นแหละเพราะฉะนั้นด้านมืดของดวงจันทร์หมายถึงจุดเล็กๆที่อยู่ด้านใต้ แต่ถ้าจะเรียกด้านหลังของดวงจันทร์เราจะเรียกว่าด้านไกลนะครับซึ่งภาพถ่ายด้านไกลของดวงจันทร์ชุดแรกที่เคยถ่ายนะครับ ยานลูน่า3ของสหภาพโซเวียตเคยถ่ายไว้ในปี 1959 นะฮะเราก็จะเห็นด้านหลังด้านไกลของดวงจันทร์ซึ่งมีรอย แบบอุกกาบาตพุ่งชนเต็มไปหมดเยอะกว่าอีกด้านหนึ่งมากที่หันเข้าหาโลกนะครับคือเหมือนกับว่า ดวงจันทร์เนี่ยเขาหันหาโลกอยู่ตลอดเวลาใช่ไหมเวลามีอะไรมาชนเขาเนี่ยมันก็จะชนแต่ด้านหลังเพราะมันก็จะพุ่งมาจากทางนี้ไอ้ด้านที่หันหาโลกเนี่ยเราก็จะมีโลกบังเอาไว้มันก็จะไม่โดน ดวงจันทร์สองด้านก็เลยแตกต่างกันนะครับอีกด้านหนึ่งปุปะแถวนะครับ ข้อ4ครับ ดวงจันทร์ทำให้เกิด กระแสน้ำขึ้นน้ำลงบนโลก แรงโน้มถ่วงอันนี้ถ้าเราพูดกันแบบทั่วไป เราเข้าใจแบบคนทั่วๆไปเราก็บอกว่าแรงโน้มถ่วงของดวงจันทร์แรงโน้มถ่วงของโลกมันก็ดึงซึ่งกันและกันแล้วก็เกิดทำให้เกิดน้ำขึ้นน้ำลงนะฮะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย ต้องพูดรวมถึงว่ามันคือแรงโน้มถ่วงของโลกกับดวงอาทิตย์ด้วย นะครับคือการน้ำขึ้นน้ำลงเนี่ยมันมีผลไปหมด ไม่ว่าจะเป็นดาวดวงไหนก็ตามแต่ที่อยู่ในรัศมีเดียวกันเนี่ยนะฮะดาวศุกร์ก็อาจจะมีผลกับเราด้วยดาวพุธก็อาจจะมีผลกับเราด้วยในตำแหน่งเดียวกันมันก็จะดึงทำให้เกิดกระแสน้ำขึ้นน้ำลงบนโลกได้แต่เคยคิดไหมครับว่า เวลาดวงจันทร์เนี่ยดวงจันทร์อยู่ใกล้สุดดวงจันทร์เนี่ยมีอิทธิพลต่อน้ำขึ้นน้ำลงอย่างชัดเจนที่สุดเพราะว่าสนามความโน้มถ่วงของมันก็ดึงโลกไว้ใช่ไหมครับ เคยคิดไหมครับว่า มันดึงอะไรเหรอทำให้ถึงเกิดน้ำขึ้นได้ มันดึงน้ำหรือมันดึงโลก โอ้โหบทความนี้เขียนไว้ดีมากนะฮะเวลาแรงดึงดูดมันทำงานซึ่งกันและกันนะครับ น้ำจะขึ้น ด้านฝั่งตรงข้ามครับ ถ้าดวงจันทร์อยู่ตำแหน่งนี้โลกอยู่ตำแหน่งนี้นะครับน้ำจะขึ้นฝั่งนี้ เพราะอะไรรู้ไหมฮะเพราะว่าดวงจันทร์มันดึงโลกเข้าไปหา แล้วพอดึงโลกเนี่ยน้ำที่อยู่บนโลกเนี่ยมันเป็นของเหลว มันดึงแต่มวลของโลกออกไปนะฮะตัวแผ่นดินตัวดาวทั้งหมดดึงออกไปมันเลยทำให้น้ำเนี่ยมันถูกยืดออก น้ำมันไม่ได้ตามไป น้ำมันก็ต้องอาศัยโมเมนตัม ในการที่จะไหลตามไปหลังจากนั้นคือมันไม่ ได้ตามไปในทันที มันจึงเกิด น้ำขึ้นฝั่งนี้ แล้วฝั่งนี้ก็จะน้ำลงเพราะว่าโลกขยับเข้าไปนิดนึง ทำให้ฝั่งนี้น้ำสูงขึ้นแล้วฝั่งนี้น้ำเตี้ยลง เพิ่งเข้าใจอ่านบทความนี้แล้วเพิ่งเข้าใจว่าอ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองบวกกับแรงดึงของส่วนอื่นด้วยนะ ดวงอาทิตย์ดวงอะไรด้วยนะฮะซึ่ง น้ำก็จะขึ้นจะลงตามจังหวะแบบนี้ครับแรงดึงในขณะเดียวกันข้อ5ต่อเลยนะครับไม่ใช่แค่แรงโน้มถ่วงของดวงจันทร์มีผลต่อโลกเท่านั้น แรงโน้มถ่วงของโลกก็มีผลต่อดวงจันทร์ด้วยเช่นกันเพียงแต่บนดวงจันทร์ไม่มีน้ำก็เลยไม่มีน้ำขึ้นน้ำลงให้เห็นแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือแรงโน้มถ่วงของโลกเนี่ยนะฮะได้สร้างแรงที่เรียกว่า tidal lock นะครับ ทำให้ตำแหน่งของดวงจันทร์เนี่ยมันอยู่กับที่หรือแม้กระทั่งอัตราการหมุนรอบตัวเองของมันด้วย ที่เราตอบว่าดวงจันทร์หันหน้าเข้าหาโลกอยู่เสมอแล้ววนรอบโลกหนึ่งโลกก็อยู่ในที่เดิมตลอด นี่แหละครับคือ tidal lock นี่แหละคือผลของแรงโน้มถ่วงของโลกที่ส่งผลต่อดวงจันทร์ทำให้มันถูกล็อกแล้วหันด้านนี้เข้ามาหาโลกอยู่เสมอนะฮะคือถ้าโลกเป็นผู้ชายดวงจันทร์เป็นผู้หญิงเนี่ยนะฮะความหล่อของผู้ชายคนนี้เนี่ยก็ถูกล็อกไว้ให้ผู้หญิงคนนี้ไม่สามารถหันไปมองชายอื่นได้เลย หันหน้ามาหาผู้ชายคนนี้อยู่ตลอดเวลา นี่คือ พลังความหล่อของโลกเรา <laughs> ที่ดึงดวงจันทร์เอาไว้ หรือที่เรียกว่า tidal lock นั่นเองนะครับ มีผลต่อกันด้วยนะ ไม่ใช่เขามาทำน้ำขึ้นน้ำลงบนโลกเราอย่างเดียว แต่เราก็ดึงให้เขาไม่สามารถหันหน้าไปมองคนอื่นได้เหมือนกัน โอ้ สุดยอดนะฮะ เอาไป 5 ข้อก่อนสำหรับสิ่งที่น่ารู้สำหรับดวงจันทร์นะครับ วันพรุ่งนี้นำเสนอต่ออีกหนึ่งเรื่องครับ นั่นคือข้อ 6 ถึงข้อ 10 ยังมีเรื่องน่ารู้เกี่ยวกับดวงจันทร์อีกมากครับ เรื่องเล่าอวกาศ